โฆษกของกองทัพสหรัฐวาซึ่งเป็นผู้ประสานสำนักงานนะครับของ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่ลาเซียวออกมาแถลงการว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับที่ทหารว้าจะถอนทหารออกไปจากจุดที่เป็นข่าวในประเทศไทยอะไร
กองทัพไทยเนี่ย เราควรจะคุยยังไงมันถึงจะจบ
เอ๊ะถ้าถ้าไอ้จุดเนี้ยที่ว้าล้ำเข้ามาเนี่ย หน่วยงานไทยที่เกี่ยวข้องจะต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับต้องบังคับใช้กฎหมายให้เต็มที่ตามประมวลกฎหมายอาญาเลยเพราะว่าถ้าไม่ผลักดันกองทหารต่างชาติออกไปเนี่ยมันจะทำให้เอกราชเสื่อมเสีย
สวัสดีครับ ดีบีซัวเถา วันนี้ก็มีโอกาสได้เรียนเชิญท่านดรดุลยภาคปรีชารัตน์นะฮะวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันประจำกับท่านดรมาเป็นประจำวันนี้ก็อาจจะเป็นว้าแดงเดลี่ก็คือ ว้าแดงประจำวัน สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือบทสรุปวาระสุดท้ายของกองทัพว้าแดงที่อยู่ชายแดนเราเนี่ยจะเป็นมาอย่างไรเนี่ย เราก็ได้คุยกันมาหลายคลิปแล้วแต่ว่าบทสรุปวาระสุดท้ายเนี่ยอยากให้ท่านดรลอง พิจารณาเบื้องหลังเบื้องหน้านิดนึงว่าในสถานการณ์วันนี้ณวันนี้วันที่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ย บทสรุปเป็นยังไงครับเรียนเชิญครับ
เท่าที่ได้จากแหล่งข่าวในพื้นที่นะครับแล้วก็จากการลงพื้นที่ของผมเองด้วยก็พบว่าระดับในพื้นที่ก็ยังปกติอยู่ทั้งทหารไทยกับทหารว้าแดงนะครับในบริเวณที่เป็นข่าวก็คือตรง แถวแถวอำเภอปายอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนติดกับรัฐฉานใต้ ทีนี้ก็มีข่าวมา เร็วๆนี้ในระยะประชิดเลยว่า ทางการพม่าไปคุยกับว้านะครับแล้วก็ว้าตัดสินใจจะ ถอนกำลังออกไปในจุดพิพาทกับไทยนะครับโดยใช้เวลาสามเดือน นะครับ ทีนี้ก็แหล่งข่าวในพื้นที่นั่นนั่นก็คือแม้กระทั่งกองกำลังว้าที่ตั้งประจำถิ่นเนี่ยก็ก็ยังงงกับข่าวนี้เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะต้องรอคำสั่งจากหน่วยเหนือคือทางปางซางแถลงให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งก็ก็ก็ยัง ยังไม่ได้ถอนทหารออกไปนะครับก็ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเร็วๆนี้โดยเฉพาะวันนี้สดๆร้อนๆเลยก็เริ่มเป็นข่าวในผู้จัดการนะครับหนังสือพิมพ์สื่อของบ้านเราก็ตีข่าวนะครับแล้วก็ข่าวนี้ในในทางพม่าก็มีอยู่เหมือนกันว่าทางโฆษกของกองทัพสหรัฐวาซึ่งเป็นผู้ประสานสำนักงานนะครับของ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่ปังที่ลาเซียวนะครับออกมาแถลงการว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับที่ทหารว้าจะถอนทหารออกไปนะครับจากจุดที่เป็นข่าวในประเทศไทยอะไรทำนองนี้แล้วก็ไม่มีข้อตกลงใดๆนะครับระหว่างทหารว้ากับทหารไทยในในเรื่องของการย้ายไม่ย้ายฐานทหารนะครับเพราะนั้นบทสรุปก็คือว่าณวันนี้ฐานทหารว้าที่ตั้งอยู่ตรงจุดที่ลึกเข้ามาในแผ่นดินประเทศไทยก็คือตรงหนองหลวงนะครับแถบแถบหนองหลวงซึ่งเป็น อยู่ในเขตอุทยานห้วยน้ำดังนะครับแถวอำเภอปางมะผ้านะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยยังดำรงอยู่นะครับไม่ได้มีการถอนทหารใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ ที่ว่าจะว้าขอเวลาสามเดือนเนี่ยก็ไปเช็คดูข่าวล่าสุดและตรวจสอบกับพื้นที่จริงก็ก็ยังมีฐานอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ยังไม่มีคำมั่นจากผู้ปกครองที่ปางซางนะครับออกมาอย่างเป็นทางการว่าจะขอเวลาสามเดือนเพื่อถอนทหารก็ยังไม่มีอย่างนั้นนะครับ
สิ่งที่ผมได้ยินมาก็เป็นข่าวตรงกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะยืนยันนิดนึงนะฮะว่าข่าวทั้งหมดที่เราฟังมาเนี่ยมันเป็นข่าวโซเชียลที่มันโคมลอยหมดเลยอะแต่ว่าล่าสุดที่ โฆษกนายพลอูงีลานะครับที่ลาเซียวเนี่ยน่าจะเป็นข่าวจริงนะ
อืม
อาจารย์ดอกเตอร์คิดว่ามี มีมีประเด็นชัดเจนไหมฮะว่าโฆษก ของว้าที่ออกมาพูดเนี่ยเขาพูดว่า เราไม่มีทางย้ายออกจากฐานนั้นหรอกเราแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานและเลือดของเราในการที่จะยึดฐานนี้มาทำไมเราจะต้องย้ายออกมาแล้วก็ทำไมเราจะต้องแลกกับอะไรก็ไม่รู้ด้วยคำสั่งของกองทัพไทยเนี่ยให้ย้ายฐานออกมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ไอ้คำพวกนี้เนี่ยมันจริงไหมฮะ ท่านดรคิดว่า
เออผมว่าเมื่อดูวัฒนธรรมทางยุทธศาสตร์ของว้าแดงเนี่ยก็สัมพันธ์กันนะครับสัมพันธ์กันเพราะว่าผมศึกษาข้อมูลเรื่องว้าในรัฐฉานเนี่ยก็พบว่าว้าลงใต้มาเป็นระลอกระลอกนะครับลงใต้ตั้งแต่ก่อนที่กองทัพเมืองไตของขุนสาจะจะล่มสลายซะอีกนะครับแล้วหลังจากกองทัพเมืองไตของขุนสาล่มสลายเนี่ยว้าก็ลงใต้มามากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปักหลักอย่างมั่นคงเลยในอาณาบริเวณที่ติดกับชายแดนไทยแล้วก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมติดตามมาเนี่ยผมก็เห็นนะครับข่าวรายงานเนี่ยจากจากทาง ยู ดับเบิลยู เอส เอ เลยนะครับว่ามีการพูดคล้ายๆกับพี่ธานีว่านั่นแหละครับว่าในกรณีของพื้นที่ว้าใต้เนี่ยก็ว้าก็ใช้หยาดเหงื่อแรงงานนะครับแรงกายเนี่ยนะครับในการขนกำลังพลเข้าไปลงหลักปักฐานอะไรทำนองเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ มีความยึดมั่นถือมั่นในในพื้นที่ที่เขาเข้าไปลงหลักปักฐาน แม้กระทั่งในในกรณีที่มีการเจรจาพูดคุยกระบวนการสันติภาพในเมียนมากับรัฐบาลเมียนมาแล้วก็กับกองกำลังของชาติพันธุ์อื่นๆนะครับโดยเฉพาะนับตั้งแต่ที่มีการประชุมปางหลงในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดตั้งแต่รัฐบาล เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีนู่นนะครับ ผู้แทนว้าในวงประชุมก็มีการพูดเรื่องนี้แพรมๆออกมาอยู่บ่อยๆนะครับว่าเขาก็อยากให้พื้นที่ว้าใต้เนี่ยนะครับซึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาใช้กำลังพลในการอพยพลงใต้เนี่ยนะครับได้รับการรับรองในรัฐธรรมนูญของเมียนมาปี สองพันแปด เพราะรัฐธรรมนูญเมียนมาปี สองพันแปด รับรองแค่พื้นที่ว้าเหนือ ใช่ไหมครับแล้วเขาก็พูดทำนองว่าเออเขาก็ใช้กำลังใช้ทรัพยากรเนี่ยทุ่มลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยว้าใต้ควรจะได้รับการ recognize นะครับหรือว่ามีพื้นที่ที่มันชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ธานีพูดเนี่ยผมผมคิดว่าก็มีมีเค้าลางมีมูลอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ดรคิดว่าในการที่พม่าเนี่ย โยนลูกไปที่ว้าแดงหมายความว่ากองทัพพม่าบอกว่าเอ้ยเราไม่มีอำนาจอิทธิพลในเขตว้าใต้คุณมีอะไรคุณก็ไปคุยกับทางว้าเองนะฮะทางเราเป็นแค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น เป็นผู้มี อำนาจทางการแต่ว่าไม่มีอำนาจจริงทางพฤตินัยในพื้นที่ให้เราให้เราไปคุยกับว้าเองแล้วทางว้าก็ออกข่าวมาว่า เราไม่ใช่เป็นผู้คุ้มครองแค่พื้นที่เราไม่มีสิทธิ์ ในการที่จะไปบอกว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ของพม่าหรือไม่เป็นพื้นที่ของพม่าให้กลับไปคุยกับพม่าเอง ก็เรียกว่าเตะบอลโยนลูกไปโยนลูกมาอย่างเงี้ยกองทัพไทยเนี่ย เราควรจะคุยยังไงมันถึงจะจบเรื่องนี้ครับหมายว่าเอ่อสามฝ่ายเนี่ย ไทยพม่าว้าเนี่ย โยนกันไปโยนกันมาแล้วเราเนี่ยในฐานะที่มีเป็นผู้เสียผลประโยชน์เนี่ยเราควรจะ ทำตัวยังไงครับถึงจะเหมาะสมแล้วอีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่สี่เนี่ย จีนเนี่ย เขาเขาเข้ามา ยุ่งเกี่ยวไหมหรือว่าเขาหน้าที่เขาจะจะมาประสานงานให้เราไหมหรือว่าแม้กระทั่งการที่ ผู้บัญชาการ ภาคสามเหลี่ยมของพม่าเนี่ยควรจะเป็นคนตัดสินใจไหมว่าจะทำอย่างไร อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างเรื่องนี้ยังไงครับ
โอ้คำถามนี้สุดยอดมากเลยนะครับผม ความคิดเห็นของผมนะครับพี่ธานีผมคิดว่าเราเราแยกออกเป็นสองเคสเลย อ่าหมายถึงว่าเวลาเราดูอาณาบริเวณชายแดนซึ่งมันเป็นจุดพิพาทเนี่ยนะครับมันจะมีบางจุดที่ไม่ใช่พื้นที่พิพาทอ่ะแต่เป็นการที่ว้าเข้ามาตั้งในแผ่นดินประเทศไทยจริงๆนะครับกับอีกบางจุดเนี่ยที่มันอยู่บนสันเขาและมันตั้งฐานทัพเนี่ยเหลื่อมกันไปมาระหว่างทหารไทยกับทหารว้าใช่ไหมครับบางจุดทหารว้าก็ดูจะล้ำๆมาอะไรทำนองเนี้ยแต่มันยังไม่ชัดมากว่าลึกเข้ามาอยู่ในฝั่งไทยเอาล่ะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างในกรณีแรกนะครับที่ล้ำเข้ามาตัวกรณีตรงหนองหลวงดอยหนองหลวงเนี่ยระยะทางจากสันเขาซึ่งเป็นเส้นเขตแดนเนี่ยลึกลงมาในอุทยานห้วยน้ำดังนะครับมันจะมีหนองน้ำอยู่ชื่อหนองหลวงมีฐานทหารว้าอยู่ตรงนั้นมันลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะครับถ้าเราไปดูแผนที่ของทางประเทศไทยนะครับที่หน่วยราชการไทยใช้บ่อยๆแผนที่ Google ก็ดีหรือว่าปฏิญญาหนึ่งแปดเก้าสี่ซึ่งว่าด้วยการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับกับอังกฤษที่เข้ามาปกครองพม่าในช่วงนั้นแล้วเขาเขาสำรวจปักปันเขตแดนกันแล้วมีแผนที่แนบท้ายสามระวางนะครับก็ให้ระบุตามแนวสันเขาเป็นตัวแบ่งอาณาเขตนะครับคราวนี้ไอ้จุดตรงหนองหลวงเนี่ยมันอยู่ลงจากสันเขาลงมาตรงหนองน้ำใช่ไหมครับยังไงมันก็มีความชัดเจนว่าจะต้องล้ำแน่ๆไอ้ถ้าถ้าไอ้จุดเนี้ยที่ว้าล้ำเข้ามาเนี่ย หน่วยงานไทยที่เกี่ยวข้องจะต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับต้องบังคับใช้กฎหมายให้เต็มที่ตามประมวลกฎหมายอาญาเลยเพราะว่าถ้าไม่ผลักดันกองทหารต่างชาติออกไปเนี่ยมันจะทำให้เอกราชเสื่อมเสียและจะทำให้นะครับพระราชอาณาจักรไทยส่วนใดส่วนหนึ่งตกเป็นของรัฐอธิปไตยต่างประเทศนะครับซึ่งเนี้ยตรงเนี้ยก็ใช้กำลังผลักดันนะครับแล้วก็ใช้กฎหมายไทยไม่ต้องนะครับไปไปคิดว่าจะต้องไปเจรจากับพม่าไปเจรจากับจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมีหลักฐานพิสูจน์เนี่ยชัดเจนอ่ะทีนี้มาแยกส่วนอีกเคสหนึ่งนะครับส่วนที่อยู่บนสันเขา ถ้าเราไปดูปฏิญญาหนึ่งแปดเก้าสี่เนี่ยมันให้เส้นเขตแดนเนี่ยเป็นไปตามสันเขาแล้วฐานทหารเนี่ยล้ำๆกันใช่ไหมครับตรงเนี้ยนะครับก็ต้องเข้าคณะกรรมาธิการเขตแดนซึ่งมันมีอยู่นะครับเป็นเขตแดนร่วมระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งเมียนมานะมีกลไกของเราก็มีกรมกิจการชายแดนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเขาก็วางแมคคานิซึมในการคุยกับผบ.ภาคสามเหลี่ยมที่เชียงตุงใช่ไหมครับคุยกับหน่วยความมั่นคงเมียนมาอื่นๆเพราะว่าเรายังไม่ recognize ว่ารัฐว้าเป็นรัฐอธิปไตยนะครับก็เป็นเขตปกครองที่อยู่ในในอธิปไตยของเมียนมาเพราะฉะนั้นต้องหมุนกลับไปดูปฏิญญาหนึ่งแปดเก้าสี่นะครับซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างสยามกับอังกฤษนะครับแล้วก็มีแผนที่แนบท้ายแล้วคุยกันในคอมมิตี้ในกรรมาธิการนะครับแล้วแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนร่วมหาทางแก้ไขนะครับเลือกเวลาที่เหมาะสมในการไปปักหลักเขตแดนกันอีกทีหนึ่งให้มันมีความชัดเจนนะครับก็เลยแยกออกมาเป็นสองปีประมาณนี้ครับพี่ธานีครับ
สิ่งที่ ดรพูดเนี่ยผมผมก็เลยเลยจับจับใจความได้ว่า ในส่วนของส่วนที่ล้ำมาจริงๆแบบล้ำมามหาศาลเลยกิโลสองกิโลแล้วอยู่ในในแหล่งน้ำเนี่ยแหล่งน้ำก็คืออยู่พื้นที่ลุ่มเนาะไม่ใช่บนเขาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวเนี้ยจริงๆกองทัพไทยไม่น่าจะต้องถามนะ
ใช่ใช่
น่าจะลุยได้เลยลุยเลย อ่าส่วนในสันเขาที่ยังเป็นข้อพิพาทอยู่เนี่ยก็เจรจาเจรจาเพื่อให้เข้าใจว่าคุณล้ำมาคุณควรจะถอยออกไปก่อนแล้วก็มาหาทางปักเขตแดนกันใหม่
ใช่ครับ
ผมฟังว่ามันมีทั้งหมดเก้าฐานที่เขายืนยันใน Google Map ว่าเป็น ฐานที่ลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยในเก้าฐานเนี่ยอาจจะมีฐานสองฐานที่ที่ดร.พูดเมื่อสักครู่เนี่ยส่วนอื่นๆอาจจะไม่ใช่ ที่ล้ำมาชัดเจนคราวนี้ในภาคปฏิบัติเนี่ยกองทัพไทยเนี่ย เขาน่าจะรู้ไหมว่าเก้าฐานนี้มันล้ำมาตั้งนานแล้วหรือ หรือเขาไม่รู้หรือว่ารู้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมานานแล้วในเบื้องหลังการพูดจาเจรจาเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาเจรจากันในแง่ของ กองทัพไทย ผู้บัญชาการ สามเหลี่ยมนะฮะ ว้าคงไม่ได้มาเจรจาเพราะว้าถ้ามาว้ามาเจรจานี่ก็กลายเป็นว้าเนี่ยมีอิทธิพลเหนือเหนือดินแดน เหนือพม่าเลยนะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นดังนั้นสิ่งที่สิ่งที่ผมคิดว่ากองทัพไทยน่าจะเจรจาคือไทยพม่า แล้ว คำพูดที่ว่าพม่า บอกว่าคุณจะจัดการได้เลยเราไม่มีอิทธิพลในพื้นที่นั้นเนี่ย คำพูดนี้ ท่านดรคิดว่ามันจริงไหมครับ ที่ที่พม่าพูดแบบนี้
เออผมว่าส่วนหนึ่งเขาก็ยอมรับนะครับว่า ว้ามีอำนาจในบางพื้นที่จริงๆนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งมันก็โยนลูกกันไปมาแหละครับก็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 ขยายเวลากันไปนะครับทำให้ปัญหาไม่ได้รับการแก้ไข นะครับทหารเมียนมาก็สามารถจะไปทุ่มกำลังไปโฟกัสจุดอื่นๆได้นะครับไม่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 ได้มาโฟกัสตรงตรงจุดแถบๆนี้นะครับแต่ว่า กรณีสำคัญเลยก็คือว่าของทางไทยเนี่ยนะครับแต่ตะกี้พี่ธานีพูดมาผมสนใจมากเลยเรื่องของ ที่ถามว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงนะครับทหารไทยรู้ไหมว่าตรงนั้นมันมันล้ำเขต ผมผมมองอย่างนี้ผมผมว่าแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือทหารประจำการที่มาจากกองทัพภาคที่สามเนี่ยเขาเขามามาเป็นผัดๆนะครับบางทีประจำการอยู่แค่ปีนึงไม่กี่เดือนแล้วก็ปรับไปอยู่ที่อื่นอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นความคงเส้นคงวาต่อเนื่องที่รับรู้พื้นที่เนี้ยมันมันยังกระพ้องกระแพร่งนะครับมันมันยังไม่มีความต่อเนื่องคงทนสักเท่าไหร่ ทหารบางนายที่มาประจำการนะครับอาจจะทราบนะว่ามันมันมันก็ล้ำแดนเข้ามาแต่สักพักหนึ่งเขาก็หมุนไปที่อื่นนะครับทหารบางคนอาจจะไม่ทราบเลยนะครับเพิ่งเพิ่งมาในพื้นที่แล้วเอ๊ะจะต้องไปถามใครไปถามกระทรวงการต่างประเทศไหมหรือว่าใช้แผนที่เราหรืออะไรยังไงดีนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้อยู่นะครับนี่นี่คือปัญหาของระบบราชการของกองทัพที่บรรจุกำลังพลเข้าไปประจำการที่ชายแดนซึ่งมันมันไม่ถาวรนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเกิดความไม่ ไม่โซลิดไม่แข็งแรงในเรื่องของข้อมูลที่ได้รับในพื้นที่สักเท่าไหร่แต่อีกกลุ่มนึงนะครับผมคิดว่าน่าสนใจก็คือเป็นเป็นพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับเป็นพวกกองอาสารักษาดินแดนของกระทรวงมหาดไทยเป็นพวกกองกำลังป้องกันชายแดนนะครับที่เป็นอสเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้พวกนี้เป็นกองกำลังประจำถิ่นเขาจะอยู่ในพื้นที่มาเป็นสิบ สิบปีเลยเขามีความชำนาญนะครับหรือว่าตำรวจในในพื้นที่แถวปางมะผ้านะครับเขาก็อยู่ในพื้นที่มานานบางคนก็อยู่เป็นสามสิบปีขึ้นไปก็มีเหมือนกันกลุ่มคนเหล่านี้ยืนยันตรงกันนะครับว่าพื้นที่ตรงหนองหลวงซึ่งมันเป็นที่ลุ่มเนี่ยถือว่าล้ำแดนเข้ามาจริงๆนะครับแต่ว่าในพื้นที่ที่เป็นดอยหัวม้าหรือตรงฐานอื่นๆเนี่ยมันก็ล้ำมาได้บางส่วนบ้างอะไรทำนองเนี้ยแต่ว่ามันอยู่ตรงสันเขาซึ่งเป็นเส้นเขตแดนระหว่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้ดีเนี่ยจะเป็นกองกำลังประจำถิ่น ที่อยู่แถวนั้นซึ่งส่วนใหญ่จะสังกัดกระทรวงมหาดไทยหรือว่าสังกัดกับกองตำรวจใช่ไหมครับส่วนทางทหารกองทัพภาคที่สามเองเนี่ยผมผมผมคิดว่าบางคนรู้บางคนอาจจะรู้ไม่ลึกรู้แล้วไม่ชัวร์หรือบางคนอาจจะเอ้ย เพิ่งถูกส่งเข้ามาประจำการในพื้นที่เนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยเรียนรู้ใหม่ใช่ไหมครับพอเรียนรู้ใหม่ใช้เวลาสักพักนึงเอ้าย้ายไปแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วมีอีกเรื่องนึงครับพี่ธานีก็คือ ทหารไทยก็เคยมีประวัติในการใช้กองทหารผลักดันทหารเมียนมาออกไปในบางจุดนะครับเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อเมื่อเราผลักดันออกไปเนี่ยเราไม่บรรจุกำลังพลลงไปในฐานที่เรายึดมาได้หรือขับไล่ออกไปนะครับแต่วันดีคืนดีวันเวลาผ่านไปทหารเมียนมาก็กลับเข้ามาตั้งฐานด้วยฐานที่ใหญ่ขึ้นด้วยกำลังพลที่มากขึ้นแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องกลับไปดูโครงสร้าง การปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่สามหรือว่ากองทัพบกด้วยเหมือนกันนะครับว่าเออเราจะมีวิธีการแก้ไขในห้องภูมิประเทศที่มันมันค่อนข้างจะห่างไกลการส่งกำลังบำรุงลำบากเนี่ยแต่เราจะเอาแมนพาวเวอร์ของเราเนี่ยเข้าไปลงนะครับเพื่อปกป้องอธิปไตยเนี่ยจะมีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นข้อพิจารณาที่สำคัญเลย
สิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสไปชัดเจนเลยนะฮะว่าเก้าฐานเนี่ย ผมคิดว่าที่เขาทำเนี่ยมันคือผลประโยชน์ ผลประโยชน์อะไรก็คือมันมีการค้าขายชายแดนที่เป็นของเถื่อนยาเสพติดหรือการลำเลียงต่างๆเนี่ยเขาต้องมีฐานเพื่อส่งกำลังบำรุงแล้วก็ ดูแลความปลอดภัย ผมว่าฐานพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฐานทหารที่แบบว่ามาป้องกันการลุกรานจากไทยหรอกคือว่าจะต้องไปตั้งฐานเพื่อป้องกันการลุกรานจากไทยเหรอมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเขาจะต้องตั้งฐานเพื่อส่งกำลังบำรุงเพื่อให้มีการขนส่งบางอย่าง ผมยกตัวอย่างเช่นของเถื่อนนะฮะหรือยาเสพติดหรือกำลังบำรุงต่างที่จะขนยุทธปัจจัยจากประเทศไทยไปบำรุง ฝ่ายต่อต้านพม่าอะไรประมาณนั้นซึ่งผมมองมองเป็นยุทธศาสตร์ว่าเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือเรื่องยาเสพติดสองก็คือการรบในพม่าเนี่ยต้องการยุทธปัจจัยไม่ว่าจะเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นเสบียงเนี่ยมันมาจากฝั่งไทยฉะนั้นเขาคงไม่ขนไปที่ท่าขี้เหล็กแม่สายหรอกเขาจะขนมาทางชายแดนแล้วก็ตะเข็บชายแดนแล้วก็เข้าไปฉะนั้นฐานพวกนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่ดูแลในการลำเลียง สิ่งต่างๆเข้าไปเพราะงั้นมันจะสร้างฐานขึ้นมาทำไม ตั้งเยอะแยะตั้งแปดสิบฐาน ดร.ลองคิดดูดิฮะแปดสิบฐานเนี่ย มันใช้คนเป็นหลายพันเนาะแล้วก็ จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการดูแลฐานพวกนี้แล้ว มันต้องมีรายได้ต้องมีประโยชน์ กองทัพไทยเรายังไม่สามารถจะตั้งฐานแปดสิบฐานได้เลยที่ชายแดนเลยทั้งๆที่เรามีงบประมาณฉะนั้นว้าแดงจะต้องมีเป้าหมายวัตถุประสงค์ในการตั้งฐานพวกนี้ซึ่งถ้ามองเอาง่ายๆก็คือ การค้าขายชายแดนดีกว่าเราอาจจะไม่ได้ไปโทษเขาว่าเขาจะผลิตยาเสพติดมาขายฝั่งเราแต่มองว่าฐานพวกนี้มีรายได้จากการค้าขายชายแดนอาจจะเป็นของผิดกฎหมายหรืออาจจะเป็นของถูกกฎหมายก็แล้วแต่ฉะนั้นสิ่งที่เขาเราต้องเจรจาเขาคือว่าทำให้มันถูกกฎหมายก็คือคุณอยากค้าขายคุณอยากจะอะไรก็แล้วแต่แต่ให้มันถูกกฎหมายแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังมองว่า ว้าแดงเนี่ยเขาไม่คุยเลยไม่คุยกับคนชายแดนนะฮะไม่ใช่ไม่คุยกับกองทัพไทย ว้าแดงสามารถจะคุยกับคนในพื้นที่ได้ที่ที่ดร.พูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นเอ่อเอ่อเป็นกองกำลังรักษาชายแดนที่ไม่ใช่ทหารก็ได้หรือจะคุยกับทหารก็ได้เพื่อจะแสดงตนว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ใจนะไม่ได้มาเป็นคนชั่วนะแต่ถ้าเขาไม่คุยเลยไม่อะไรเลยก็มีเจตจำนงว่าจะทำชั่วไงอันนี้ผมมองในแง่ของคนธรรมดาเนาะ ดร.คิดว่า พื้นฐานในวัตถุประสงค์ในเจตนารมณ์ของเขาเนี่ยเขาตั้งฐานพวกนี้เพื่ออะไร
โอ้ผมก็เห็นด้วยกับพี่ธานีนะครับอ่าและในมุมผมคิดว่าหลักๆจะมีอยู่สอง สองเหตุผลนะครับ เอ่อหนึ่งก็คือบางฐานเนี่ยมันมีความเหมาะสมนะครับอ่าโดยโดยเฉพาะ ในพื้นที่ที่หนองหลวงอยู่ในอุทยานห้วยน้ำดังเนี่ยที่ล้ำแดนลึกเข้ามาจริงๆ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเนี่ยมันมีหนองหลวงเป็นหนองน้ำธรรมชาตินะครับนิเวศวิทยาอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ทางว้าเนี่ยสนใจในการนำน้ำในแถวนั้นเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงกำลังพลแล้วก็แจกจ่ายนะครับและที่สำคัญก็คือน้ำก็เป็น องค์ประกอบสำคัญนะในกระบวนการผลิตของเถื่อนหรือยาเสพติดนะครับมันก็ต้องมีน้ำใช่ไหมครับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำหรับว้าเลยทีเดียวแล้วว้าเข้าไปตั้งเนี่ยมันไม่ใช่ฐานเดียวถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันก็จะมีมันมีฐานหนึ่งที่คุมคุมปากทางเส้นทางถนนเนี่ยเข้าไปด้วยในหนองนะครับแล้วก็ไปออกตรงชายแดนเลยแต่ว่ามันลึกเข้ามาในฝั่งไทยผมว่าเหตุผลเนี้ยสำคัญนะครับส่วนเหตุผลที่สองก็คือว่า เอ่อการการตั้งฐานเนี่ยมันก็ทำให้เขตแดนของว้าหรือแนวอิทธิพลมันมันมีการลงหลักปักฐานและมีความชัดเจนขึ้นนะครับเอ่อตั้งแต่ต้นปี นะครับปีหกเจ็ดเนี่ยมีข่าวมาเป็นระยะในพื้นที่เหมือนกันนะครับในอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเนี่ยซึ่งอยู่ในกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยว่าเอ่อมันจะมีแม่น้ำสายสำคัญครับพี่ธานีคือแม่น้ำลาง นะครับเป็นแม่น้ำสำคัญของอำเภอปางมะผ้าแล้วแม่น้ำลางจะจะไหลไปออกลงแม่น้ำปายอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับอ่าทีนี้เนี่ยแม่น้ำสายเนี่ยในช่วงต้นน้ำนะครับอ่าเราเรานึกถึงภาพว่ามันมีสันเขาซึ่งเป็นเขตแดนนะครับแล้วมันมีแม่น้ำลางเนี่ยอยู่ด้านล่างนิดหนึ่งนะครับระยะทางก็ประมาณนะครับสักสี่กิโลเมตรโดยประมาณอะไรเงี้ยจากจากชายแดนลงมานะครับตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดเนี่ยก็มีข่าวจากชาวบ้านว่าชาวบ้านไปหาของป่าโดยข้ามแนวแม่น้ำลางนะครับขึ้นไปทางเหนือเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่าพบทหารว้าแดงลงมาลาดตระเวนนะครับแล้วก็ข่มขู่ชาวบ้านอย่างนี้เป็นเสียงจากชาวบ้านนะครับอาจจะต้องนะครับให้มีการให้ภาคสังคมไปเช็คไปรีเช็คอีกทีนึงแต่เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นน่ะมันก็พอจะเห็นได้แล้วไม่ใช่เคสนี้อย่างเดียวในตัวแบบหลายๆที่รอบโลกเลยนะครับว่าเออการตั้งฐานทหารมันสัมพันธ์กับการสร้างแนวอาณาเขตใช่ไหมครับแล้วฐานทหารเนี่ยเมื่อตั้งแล้วปุ๊บเนี่ยสำแดงกำลังออกมาลาดตระเวนลงพื้นที่นะครับไปสู่แนวลำน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตก็น่าคิดว่าจากชายแดนลงมาถึงแนวแม่น้ำลางเนี่ยที่ไหลผ่าแบบแนวระนาบในพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ที่ว้าน่าจะแสดงอิทธิพลแล้วใช้แม่น้ำลางเนี่ยเป็นตัวแบ่ง เพราะว่ามีมีการกันไม่ให้ชาวบ้านข้ามแม่น้ำไปแล้วนะครับนี่เป็นเสียงเพียกหาจากคนในพื้นที่จริงๆนะครับซึ่งซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่ได้ยินมาเหมือนกันอันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่อยากมอบให้ทางรายการ ดีบีซัวเถาด้วยนะครับ
โอ้อาจารย์อาจารย์มีข้อมูลลึกจังเลยอาจารย์ อันนี้ผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนะแม่น้ำรางเนี่ยแล้วฟังแล้วมันมันมันเป็นวิกฤตอันหนึ่งที่เราต้องระวังมากเลยเพราะว่าการที่มีเขตแดนที่เป็นแม่น้ำเนี่ยอนาคตก็อาจจะมาเป็นเส้นกั้นเขตแดนก็ได้
ใช่ครับ
เพราะเขาตั้งฐานทหารไว้แล้วแล้วก็ยืนยันว่าได้ยึดพื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นประเทศพม่าแล้วเนี่ยเรายิ่งเสียเปรียบใหญ่เลยถ้าเราไปทวงคืนในอนาคตเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะเพราะเหมือนเหมือนกับเรายอมรับไงกฎหมายปิดปากไงก็เขาตั้งมาตั้งยี่สิบปีแล้วคุณยังไม่ว่าอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยตั้งกันเป็นถาวรอย่างเงี้ยผมว่าน่ากลัวและการที่ว้าแดงมาลาดตระเวนเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับลุกล้ำชายแดนนะลุกล้ำอธิปไตยนี่เรื่องใหญ่มากเลย
ใหญ่มากใหญ่มากครับ
แล้วแล้วแล้วกองทัพไทยน่าจะรู้ไหมครับเรื่องพวกนี้ที่ที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ย
เออเท่าที่ผม ผมสอบถามในพื้นที่อะนะครับ บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ เพิ่งรู้ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเรา เรา แต่ แต่ แต่ถ้าเราถาม อ่า ตำรวจหรือกองกำลังประจำถิ่นอย่างพวกอสที่เขาอยู่ในพื้นที่มานานเนี่ยนะครับ รู้หมดเลยนะครับ รู้หมดเลย
อ้าว
แล้วเป็นห่วงปัญหานี้กันนะครับ
อสรู้
<chuckles>
ทุกคนก็ต้องรู้สิอสก็สามารถจะกระจายข่าวหรือว่าแจ้งไปทางทางการว่ามีมีปัญหาคือมีคนลุกล้ำชายแดนมา
ใช่ครับ
มันเป็นคล้ายๆคล้ายๆกับว่ามันเป็นศัตรูต่างชาติอะลุกล้ำชายแดนมาคุณก็ต้องเป็นถือว่าเป็นการลุกลานอธิปไตยอะมันเรื่องใหญ่อะแล้วกองทัพจะต้องส่งคนเข้าไปลาดตระเวนเหมือนกันเพื่อจะหาหาปัญหาที่เกิดขึ้นถ้ากองทัพเฉยๆไม่ทำอะไรนี่ก็ก็ถือว่าละละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องชายแดนเรื่องใหญ่เหมือนกัน
เห็นด้วยเลยครับ
อันนี้ผมว่า
ใช่ ใช่
อาจารย์ต้องคงต้องเป็นคนที่แจ้งข่าวให้ทางกองทัพทราบหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่รู้หรือเขารู้ก็ก็น่าจะออกมาแถลงการให้ให้ประชาชนได้รับทราบว่าแม่น้ำรางตอนนี้เป็นสายน้ำที่ที่ว้าแดงเข้ามาคุมแล้วนะคุณจะอยู่เฉยได้ยังไงไม่ใช่สันเขาแล้วนะมันเป็นพื้นราบแล้วนะเออ
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติไหมอะไรพวกนี้ผมเลยอยากให้อาจารย์เอ่อคอมเมนต์หรือวิจารณ์ต่อนะฮะว่าในระดับกองทัพภาคที่สามเนี่ยโอเคเราก็จะเข้าใจว่ามีโฆษกแล้วก็มีผู้บัญชาการผู้ช่วยอะไรแล้วแต่ผู้ที่คุมกำลังอะไรพวกนี้ ผมยังไม่เคยได้ยินท่านทั้งหลายออกมาพูด เป็นทางการเลย ไม่ทราบอาจารย์พอจะทราบไหมครับว่าท่านทั้งหลายที่ดูแลพื้นที่อยู่เนี่ย ท่านควรจะออกมาให้ข่าวไหมหรือว่าควรจะนั่งเงียบเฉยๆแล้วก็แล้วก็ปล่อยให้เราโซเชียลคุยกันไปเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วเราก็ไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรอาจารย์พอจะบอกเรื่องนี้ได้ไหมว่ากองทัพภาคที่สาม ได้แถลงการอะไรออกมาไหมเรื่องนี้
เอ่อ ไม่มีความ ยังไม่มีความชัดเจนอะนะครับ ผมว่ากองทัพภาคที่สามก็ยังจะ ก็ยังจะเงียบอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วปัญหานี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้โซเชียลมีเดียหรือว่าข่าวสนใจกันมาก ประชาชนก็สนใจกันเยอะ แต่ว่าปัญหานี้มันก็เกิดขึ้นมาหมักหมมกันมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ผมก็ฉงนเหมือนกันว่า คงจะต้องมีทหารหรือบางหน่วยที่เขารู้นะครับ ว่าจุดไหนมัน มันล้ำเข้ามาจริงๆ แล้วอย่างที่พี่ธานีว่าว่าเออทำไมไม่รีบปฏิบัติหน้าที่ผลักดันกำลังเหล่านี้ออกไป หรือว่าใช้ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดก็ได้นะครับ แล้วแล้วก็เคลียร์พวกนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงปล่อยให้คาราคาซังมันมันเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ คือผมผมก็ก็ยัง ยังตั้งคำถามยังมี puzzle กับกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าว่าจะยังไง คือคือต้องต้องย้อนในอดีตนิดนึงว่าถ้าในอดีตเนี่ยนะครับ ตอนที่ทหารไทยปะทะกับว้า แล้วก็ทหารพม่าด้วย แล้วมีกำลังไทยใหญ่เข้ามาเนี่ยนะครับ แม่ทัพภาคที่สามแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็แม่ทัพในกองอื่นๆนะครับ ผู้บังคับบัญชาหน่วยต่างๆของกองทัพภาคที่สามช่วงนั้นก็เอาจริงเอาจังมากนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนั้นท่านพลโทวัฒนชัยฉายเหมือนวงเป็นแม่ทัพภาคที่สามนะครับซึ่งเป็นตำนานไปแล้วนะครับในในการแสดงความเข้มแข็งแสนยานุภาพของกองทัพไทยในการนะครับสู้กับว้าแดงสู้กับทหารเมียนมาแต่ว่าวันเวลามันผ่านไปตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ สี่ห้า จนถึงทุกวันนี้นะครับผ่านแม่ทัพภาคมาหลายท่านเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า เราไม่รู้จริงๆอ่ะนะครับว่าณวันนี้เราจะหา แม่ทัพในตำนานแบบนั้นน่ะได้อีกหรือไม่นะครับถ้าถ้าถ้าเอาพูดถึงว่าเออเป็นแม่ทัพที่เอาจริงเอาจังแล้วก็เจออะไรปุ๊บไม่ปล่อยคาราคาซังเนี่ยตัดสินใจใช้กำลังผลักดันออกไปนอกพระราชอาณาจักรไปเลยอะไรทำนองเนี้ยนะครับหรือตัดสินใจทำสงครามปราบปรามยาเสพติดนะครับหรือว่าสู้กับการละเมิดเขตแดนเนี่ยแบบถึงพริกถึงขิงไปเลยเนี่ยซึ่งท่านวัฒนชัยฉายเหมือนวงเนี่ยเคยทำได้นะครับแต่ว่าระยะนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ปัญหานี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนครับเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าเขตทหารหนึ่งเจ็ดหนึ่งของว้าเนี่ยที่หวยเสียกังคุมนะครับก็ก็ถือว่าคือคือเอาเป็นว่าอย่าอย่าอย่าระบุถึงตรงนั้นแต่ว่าแค่มองภาพรวมของกองกำลัง ยู ดับเบิลยู เอส เอ ก็ขึ้นชื่อแล้วว่าอู้ฟู่ร่ำรวยใช่ไหมครับคุมอสังหาริมทรัพย์คุมธุรกิจหลายประเภทเนี่ยและแน่นอนไม่ใช่เคสว้าอย่างเดียวเคสเคส warlord นะครับกองกำลังขุนศึกในที่อื่นๆรอบโลกเนี่ยนะครับเวลาเขาเจอกับปัญหาชายแดนเนี่ยเขาจะต้องมีดีลมีการพูดคุยใช่ไหมครับกับกองกำลังของประเทศอื่นที่อยู่ประชิดกันเนี่ยแล้วอาจจะมีแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆอะไรทำนองเนี้ยนะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นรอบโลกนะครับผมผมก็ลุ้นนะนะครับว่ากรณีของทหารไทยจะเป็นกรณียกเว้นไหมนะครับในในในเรื่องของทฤษฎีของของวอลลอร์ดกับเรื่องของธุรกิจตามแนวชายแดนที่สัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่รัฐของประเทศอื่นที่ที่ประชิดฐานของกองกำลังชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราคงจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ มันจะมีความคืบหน้าอะไรแล้วก็อาจจะต้องเรียนเชิญท่านดอกเตอร์มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยว่า พม่าไทยว้าเนี่ยจะจบลงยังไงนะฮะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์มากครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณพี่ธานีและรายการ ดีบีซัวเถาครับครับผม
ขอบคุณครับ ลาแล้วครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร